ท่ามกลางอากาศ เย็น นะ ว่าหนาวเหน็บเนาะ หนาวนี่มันเหน็บ มันเหน็บเข้าไปข้างใน <laughs> เข้าไปในกระดูกนะเหน็บ เย็น เรียกว่าหนาวเหน็บเนี่ยภาษาเขาว่า หนาวเหน็บ เวลาร้อนทำไมเขาไม่ว่าร้อนเหน็บเนาะ อันนี้หนาวเหน็บแสดงว่า มันแอบซ่อนเนาะ อากาศเย็นนี่มันแอบซ่อนนะ มันซ่อนความเจ็บปวดมาให้เรานะ มันซ่อนความเจ็บความปวด สามารถทำให้เรา ปวดในกระดูกได้นะ อากาศเย็น เดี๋ยวหนาวเหน็บ ตายเย็นตายเย็น เจออากาศเย็น ตายแบบเย็นเย็นว่า ตายร้อนก็ตายเย็นนะตายเย็น ความเย็น มันก็เป็นโทษเป็นภัยได้ ความร้อน ก็เป็นโทษเป็นภัยได้ ถ้ามันสุดโต่งสองอย่าง ทุกอย่างถ้ามันสุดไปทางใดทางหนึ่ง ไม่เป็นผลดี ถ้ามัน ไม่สุดโต่ง มันคือความพอดี พอเหมาะพอดีนะ นั้น ธรรมชาติของความร้อนหรือความเย็น มันก็เป็นธรรมชาติของเขาแบบนั้น ใจเราต่างหาก ถ้าเรามาฝึก ให้รู้จักใจตัวเองแล้ว เราจะรู้จักความพอเหมาะพอดีของใจเรา นั้นรู้จักธรรมชาติของจิตใจเรา ว่ามันพอเหมาะพอดีตรงไหน รู้ ตามสภาวะ ความเป็นจริงตามธรรมชาติ ตามธรรมชาตินะ รู้สภาวะความจริงตามธรรมชาติ ก็เป็นปัจจุบันตามธรรมชาติ เป็นปัจจุบัน แต่ปกติ ที่ไม่ปกติของใจ ใจที่ยังไม่เป็นธรรม ยังไม่เป็นธรรมชาติ จะยึด เอาสัญญาณ ที่เป็นอดีต เอามาเป็นณปัจจุบัน มันเลยไม่เป็นไปตาม ธรรมชาติ มันเลยไม่เป็นไปตามความจริง เพราะใจเรายังไม่จริง เรายังไม่รู้จักใจตัวเองว่าตอนนี้ จิตใจเรามันยึดถืออะไรณปัจจุบันเขายึดถืออะไรอยู่ เรายังไม่รู้จักความจริงตรงนั้น เราเลยไม่รู้ว่า เราเป็นไปตามธรรมชาติหรือยัง แต่ถ้า เราฝึกจนเรารู้จัก ความจริงณเวลานั้น ว่าใจเรา เป็นธรรมชาติหรือยัง ถ้าฝึกจนได้แล้วจนเป็นธรรมชาติแล้วจะรู้ความจริงณปัจจุบัน ตามธรรมชาติของ สถานการณ์ณเวลานั้นๆเหมือนยกตัวอย่างตอนนี้ อากาศ ที่มันเย็น ไม่รู้เย็นเท่าไหร่ แต่เราถ้าเราใจเรามันเป็นปัจจุบันเราก็รู้ว่ามันเย็นเท่านี้แหละ แต่ถ้าใจเรามันไปยึดเอาสัญญาใน สัญญาที่มัน ในอดีตอ่ะ มันก็จะจับเอามา ตอนนี้เย็นเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้น ไปยึดเอาสัญญาในอดีต กะประมาณเอานะว่ามัน เพราะมันไปยึดเอาสัญญาใน ความเย็นณเวลาที่มันผ่านไปแล้ว เอามาเทียบเคียงตัวนี้ แต่ว่ายึดเอาตัวอดีตไม่ใช่รู้สึกตามความเป็นจริงณเวลานี้ มันก็จะไม่เจอความจริง มันก็เลยเอ็นเอียงเพราะว่าเอ็นเอียงความเอ็นเอียงความเป็นอคติความเอ็นเอียง เพราะใจเรามันไม่ปล่อยสัญญาในอดีตเนาะ จิตเรามันว่างไม่เป็นว่าจิตเรามันว่างไม่เป็น มันก็เลยรู้จักไม่รู้จักความจริงตามธรรมชาติ ไม่เข้าใจความจริงตามธรรมชาติ มันเกินอะไรนะ มันเสมือนนะว่ามันเสมือนมันไม่จริงมันเสมือนจริงวะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เราเกาะอะไรอยู่เราก็มองไม่เห็น เมื่อเรามองไม่เห็นเราก็คิดว่าเราไม่ได้เกาะ นะ เหมือนเราใช้ขันธ์เราใช้สมอง กับใช้ใจไม่รู้ว่าตอนนี้เราใช้ใจหรือใช้สมอง เราใช้ขันธ์หรือว่าเราใช้จิตวิญญาณเราไม่รู้จักว่าตอนนี้เราใช้อะไรอยู่ เมื่อเราไม่รู้จักว่าตอนนี้เราใช้อะไรอยู่เราก็ไม่สามารถจะรู้จักว่า มันจริงหรือมันหลอกหรือมันยังไง เพราะเราไม่ได้รู้จักต้นตอ เหตุของมันณเวลานี้ เราเข้าไม่ถึงใจตัวเอง เลยไม่รู้ว่า ใจเรามันไปติดอยู่ตรงไหน เขาว่าติดใจนะ จิตใจไม่ใช่อ่ะ ใจไปติดต่างหาก อันทุกอย่างที่มันติดอ่ะมันใจเราเข้าไปติด ไม่ใช่สิ่งนั้นเข้ามาติดเรา เพราะว่าสิ่งนั้นมันไม่สามารถจะมาติดใจเราได้ แต่ใจเราไปติดต่างหาก แต่เวลาเราพูดว่าติดใจนะ ไม่ใช่ ใจเราเข้าไปติดใจติดไม่ใช่ติดไม่ใช่ติดใจเขา ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เข้ามาติดที่ใจหรอก ใจเราเข้าไปวิ่งเข้าไปติดต่างหาก วิ่งเข้าไปยึดไปเกาะต่างหาก ไปเกาะสิ่งนั้น ฉะนั้น มันจึงไม่ถูกว่า ติดใจไม่ใช่ติดใจใจติดใจไปติดสิ่งนั้น เหมือนรสชาติอาหารเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด เราชอบตรงไหนเราก็ไปติดอยู่ตรงนั้นใจเราไปติด รสนั้นๆไปติดไปยึดไปติดไปพอใจสิ่งนั้นก็ไปติดสิ่งนั้น ใจติดไม่ใช่ติดใจใจติด สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถมาติดที่ใจเราได้ถ้าใจเราไม่ไปค้นหาไปวิ่งไปจับมัน ตัวแปรมันอยู่ที่ใจเราต่างหาก ตัวแปรมันอยู่ที่จิตวิญญาณของเราต่างหาก ที่เข้าไป พอใจในสิ่งนั้นๆก็เลยเกิดการติดขึ้นมา ทีนี้ติดแล้วเราไม่รู้จักใจตัวเองเราก็เลยไม่รู้ว่าเราติดอยู่ตรงไหน ติดข้องอยู่ตรงไหน ที่เขาว่าข้องใจนะ ข้องก็คือสิ่งที่ อัน นายพรานไปล่าปลานะเอาจับปลามาใส่ไว้นะเขาเรียกว่าข้อง ทีนี้ใจเรา มันไปข้องอยู่ มันไปข้องอยู่กับสิ่งไหน ไปข้องก็มันคือไปติด ไปวนเวียนอยู่กับสิ่งนั้น หาทางออกไม่ได้ ถูกขังข้องใจ ข้องใจอยู่กับสิ่งนั้น ไปข้องอยู่ ไปข้องอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ข้องที่เป็น นาม เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใส่ปลาเนี่ยข้อง ไม่ใช่ข้องแค้วนะ <laughs> คนละข้องกัน <laughs> ข้องที่ถูก ที่ติด ที่วนเวียนอยู่ ข้อง ฉะนั้น การที่เรา มาฝึกนี่แหละ ฝึกเพื่อเข้าไปรู้ความจริงเข้าไปหาความจริงที่มันอยู่ในใจเรา มารู้ เข้ามารู้อันพฤติกรรมของจิตใจเราว่ามันเป็นแบบไหน มันหนักไปทางไหน มันหนักไปทาง อารมณ์แบบไหน มันติดอยู่กับอารมณ์แบบไหน มันพอใจอยู่กับอันสิ่งแบบไหน อันเราต้องมาศึกษาหาความรู้ในจิตภายในจิตใจเจ้าของ มาตีแผ่จิตใจเจ้าของออกมาให้เราเห็น ให้ตัวเราเองเห็นความจริงตรงนั้น ให้เรามาฝึก หัดปฏิบัติ ไม่ต้องไปดูใคร ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น ใครจะมาใครจะไปใครจะยังไง เรื่องของเขา เราต้อง มาดูตัวเรา มาค้นหาข้องในใจเรา เอาออก เอาใจเราออกจากข้องให้ได้ เราค้นหาความจริง สิ่งเหล่านี้แหละ เราต้องมาฝึกเอา เข้ามาหาที่ปฏิบัติ สถานธรรมที่ปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์หรือวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ เราต้องมาหาความจริงเนี่ยแหละมาหาใจเจ้าของให้เจอ มาหาจิตใจจิตวิญญาณเจ้าของให้เจอ เราจะได้รู้จักทิศทางการมาการไป รู้จัก ความเป็นปัจจุบัน เราก็จะรู้จักอดีตรู้จักอนาคต ให้เรารู้จักอยู่กับความเป็นปัจจุบันซะก่อน รู้ตามความเป็นจริง เข้าไปหาค้นหานะ หาใจเจ้าของให้เจอ ตอนนี้มันยังไม่เจอเพราะมันหลอก มันยังวิ่งไม่หยุด วิ่งวน อยู่กับสัญญาต่างๆไม่หยุดไม่หย่อน มันก็เลยไม่ได้เห็นตัวเองสักที มันถูก อัน สัญญาอารมณ์กลืนกินอยู่ ครอบงำอยู่ เลยไม่เห็น จิตใจที่แท้จริงของตนเอง ก็เลยหาตัวเองไม่เจอว่าตนเองคือเป็นยังไง มีลักษณะเป็นยังไง จริตเป็นยังไง อุปนิสัยของจิตคือเรียกว่าจริตนั่นแหละ เป็นยังไง มาหาตรงนั้นแหละ แต่ว่านิสัยนิสัยเก่า จริต หนักไปทางไหน ราคะโทสะโมหะพุทธะ ศรัทธาวิตกมันมีอยู่6แบบมัน ไปดูหาดูว่า ให้เรามันเป็นประเภทแบบไหน มันจะได้จัดการกับเจ้าของถูกว่าควรจะจัดการแบบไหน ถ้าเราไม่รู้จักต้นตอพื้นฐานพื้นเพเรา จัดการไม่ถูกนะ มันไปจัดการผิดที่มันก็นานเสียเวลา แล้วเกาไม่ถูกที่คันนะ เราเกาตรงที่มันคันเราไม่เกาเราไปเกาตรงที่มันไม่คัน มันก็แก้ไม่ถูกที่ มันก็แก้ไม่ได้ แต่ถ้ามันรู้จักมองรู้จักที่มันแล้วก็ แก้ถูกที่มันก็เร็ว มันเป็นไป เร็วได้รวดเร็ว ดังนั้นมันก็เลยสำคัญ สำคัญตอนเริ่มต้น เราจะรู้จักว่ามันจะจบดีหรือไม่ดีมันสำคัญตรงเริ่มต้น ถ้าเราเริ่มต้นแล้วมันไปได้ดี จบมันก็จบดี เริ่มต้น เริ่มต้นที่ตรงที่มันยาก ยากที่สุด ต่อไปก็มีแต่ความง่ายแล้ว ง่าย เพราะมันยากมันสุดแล้วยากจนสุดแล้ว มันจะเหลือแต่ง่ายแล้วทีนี้ ถ้ามันเริ่มต้นผิด มันก็จะไปผิดจนถึงจบแหละ เราก็จะต้องได้แก้ไปเรื่อยๆ เพราะมันผิดตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ ถ้าเราผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเราแก้ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยให้มันถูกตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันก็จะถูกไปหมดนะทีนี้ การเริ่มต้นจึงสำคัญ ฉะนั้นให้เราลองพิจารณาตัวเราเอง การเริ่มต้น ในวันใหม่ๆทุกวันนะเราลองเริ่มดู พิจารณาดู วันนี้เราเริ่มต้นด้วยอารมณ์ที่มันแจ่มใส ดูที่มันจะแจ่มใสจนถึงนอนไหม ถ้าเราเริ่มต้นด้วยอารมณ์ขุ่นมัวดูที่มันจะขุ่นมัวถึงนอนไหม จนถึงจบวันจนถึงเราหลับ ให้เราสังเกตดูเจ้าของ เราจะได้รู้จักไง รู้จักใจเจ้าของ เนี่ยเราได้พิสูจน์ความจริงในหลักธรรมว่า เริ่มต้น ดี จบก็ดี เริ่มต้น ยาก จะจบตรงที่ง่ายนะ เริ่มต้นตรงง่ายแต่จะไปจบตรงที่ยาก เริ่มต้นตรงทุกข์ มันจะไปจบตรงที่สุข เริ่มต้นที่สุขมันจะไปจบตรงที่ทุกข์ เนี่ยมันต้องพิจารณา เริ่มต้นที่ ตรงที่กลัวมันจะไปจบตรงไหน เราต้องไปพิจารณาแล้ว พิจารณามาแล้วเลยมาพูดให้ฟัง ก็ให้ ลองไปพิจารณาดูบ้าง พิจารณาหาความจริงอย่าเพิ่งมาเชื่อคนที่พูด ไปพิจารณาให้มันเห็นแย้งหรือเห็นด้วยก็อย่าเพิ่งเชื่อต้องไปพิจารณาว่าตามหลักความเป็นจริงของเรา ว่ามันจริงหรือมันเห็นด้วยหรือมันเห็นต่างนะ ถ้ามันเห็นต่างก็มาแย้งกัน เอาความเห็นต่างนะมาตี มาแย้งกันเพื่อให้มันเกิดปัญญาขึ้น เห็นด้วยก็ต้องเอามาแย้งกัน ว่าเห็นยังไง จะมาเห็นตามกันไม่ได้แต่ต้องเห็นแล้วมันไปเหมือนเราเห็นแล้วมันต้องไปเห็น ที่ผลเดียวกันเห็นแล้วก็ต้องไปเจอผลเดียวกัน แต่จะมาเห็นด้วยกันไม่ได้ต้องเห็น ด้วยตนเอง แล้วมันจะมา ซ้ำกันนี้ได้แต่จะมาเห็นด้วยกับสิ่งที่เราเห็นอันนั้นมันไม่ได้ใช้ปัญญา ต้องเห็นด้วยตนเอง เห็นด้วยการพิจารณาของตนเอง แล้วมันมาลงที่คำตอบเดียวกันอันนี้ถึงจะถูกต้อง อันนี้แหละ เราฟังแล้วต้องเอาไปพิจารณา เอาไปคิดทบทวน ในสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมา ว่ามันจริงมันเท็จประการใด